This is all we know.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้จะมาเปิด อ่า ไอจี้ และ และการ์ดนะครับผม Hot สิบห้า สิบแล้วก็เจ็ดนะครับผมที่ได้จาก login นะครับผมก่อนที่เราจะไปเปิดกัน ผม อ่าไปทำนี่มาครับ อ่าภารกิจเพื่อนลูกบาศก์นะครับผม ส่วนใคร ทำเป็นแล้วก็ ข้ามไปเนาะแต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็ ไม่ยากครับ ไปสมัคร ไอ ดี มาใหม่แล้วก็มา add กับไลน์หลัก add เสร็จก็รับเพื่อนกันรับเพื่อนกันเสร็จก็ไปเล่นเกม อ่าเล่นสองเกมนะครับผมก็จะได้มาอ่าจะได้การ์ด การ์ดคูปองเนี่ยมาสองใบ ก็จะแลกได้ อ่าก็จะแลกลูกบาศก์ได้หนึ่งลูกนะครับผม ส่วนรางวัลมันมีโอกาสได้นะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเคมันเนี่ยก็มีสามสิบเพชรสี่สิบเพชรห้าสิบเพชรร้อยเพชรพันเพชรนี่ครับโอกาสที่มันจะได้นะครับผม อ่าผมยังไม่เปิดให้ดูนะเดี๋ยว รอรอจบภารกิจก่อนรอหมด เวลามันก่อนนะครับผมหมดมันหมดสิบห้ากุมภานะครับเอ้ยเดี๋ยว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  มันหมดสิบแปดมกรานะครับผม อ่าส่วนภารกิจไอ้ที่เป็นป้ายจะหมดสิบห้า สิบห้ากุมภาป่ะ อ่าเราจะเปิด กล่องอัญญอัญมณีผลึกด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยว่าได้อะไรมั่ง โขงนะครับผม เข็มกัดนายอำเภอนะครับผม อ่า Hot สิบห้านะครับการ์ดนะครับผมจะได้อะไรเอ่ย โอดินสุริยะนะครับผมแล้วก็กล่องอัญมณีผลึกหลงหลีกนะครับผม ได้แหวน เอ๊ะไหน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  อ่านี่ จี้ Hot สิบห้านะครับผม จะได้อะไรเอ่ย แป้นฟ้านะครับผม ต่อไปก็ จี้ Hot สิบนะครับผม บ้านลูกโป่ง ปะโท อ่ะ Hot สิบแพ็กกาดนะครับผม เทพธิดาเวนดันดีนะครับผม อ่า เปิดอัญมณีผลึกนะครับที่ได้จากลงลีก เฮ้ย เบิร์นเดคุกี้ ก็โอเคอยู่นะ อ่ะเปิดเปิดเปิด ผลึกบินด่วนนะครับผม อันนี้ไม่ใช่นะ อ่าผลึก ไก่ เอาแล้วไก่สิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มของขวัญไม่เกี่ยวนะ อ่าผลึกอีก <laughs> นาฬิกา อ่าทีนี้ฮอตเจ็ดแล้วไปเปิดกันฮอตเจ็ด จี้นะจะได้อะไรเนาะฮอตเจ็ด ตำรามหาบัณฑิตนะครับ ระฆังทอง รางวัลเวลอัพ ส่วนลดค่าก่อสร้าง ภารกิจ โบนัสทอง เอาละมา การ์ดเราทีนี้ อะไรเนาะ ฮึบ นักลอบสังหารเหมย <laughs> เฮ้ย อ่ะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเปิดได้ของดีๆกันนะครับผม วันนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับผมไปละบ๊ายบาย